แล้วก็บอกให้มาตูมอะโทรมาบอกหนิงว่าให้ช่วยแบบอ่านข้อความหน่อยเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านข้อความแล้วก็บอกว่ามีชื่อหนิงไปถูกแอบอ้างในการขายของ นั่นแหละมันเริ่มมาจากตรงนั้น แล้วก็ เราก็ไปคุยหนิงก็พาผู้เสียหายที่เขามีโดนแอบอ้างว่าเป็นเราอะไปลงบันทึกประจำวันว่าหนิงอะไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ววันที่ไปลงบันทึกประจำวันก็เหมือนกับเจอผู้เสียหายคนอื่นๆอีกรวมตัวกันเยอะมากขึ้น
ตอนนี้ทาง
ค่ะ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่าตัวหนิงเองอะ ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายตังค์ทั้งที่หนิงไม่ได้เกี่ยวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเหตุการณ์วันที่อยู่ที่สถานีตำรวจอะ คือทางเจ้าหน้าที่เองหรือผู้เสียหายท่านอื่นๆเองที่อยู่ก็รู้ว่าหนิงติดต่อน้องเขาได้หนิงแล้วระหว่างที่หนิงกำลังแจ้งความอยู่หนิงก็โทรไปบอกน้องเขาว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยตอนนี้หนิงลงบันทึกประจำวันแล้วหนิงแจ้งความแล้วนะเขาอ่ะได้ไลฟ์สวนกับหนิงทันทีว่ามี ของพร้อมส่งณเวลานี้หนิงก็เลยโทรไปว่าถ้าของพร้อมส่งตอนนี้เนี่ยให้เอาของมาที่สน.ทองหล่อเลยหนิงไปกับทนายมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งอยู่มีผู้เสียหายคือเอาว่าพยานเยอะมากหนิงก็เลยบอกว่าให้เอาของมาส่งตอนนี้เลยหนิงจะรอก็คือแต่สุดท้ายหนิงก็รอไม่ไหวหนิงก็กลับไปก่อนแต่เขามาแต่มาพร้อมกับ iPhone อีกทั้งหมด3เครื่องมากับคนขายโทรศัพท์มือถือร้านหนึ่งแสดงว่าถ้าสมมติว่าหนิงรับ3เครื่องนี้เอาไว้หนิงก็จ่ายตรงกับร้านนั้นเลยถูกปะคะก็แสดงว่าเขาไม่มีเครื่อง แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเอาหนิงไปโพสต์แขวนว่าหนิงอะ ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายสตางค์ เรื่องมันที่มาที่ไปมันอยู่แบบนี้
จริงๆเรารู้จักกับเขาไหมเพราะว่าเขาก็มาอยู่ในแวดวงไฮโซแวดวงเซเลบ
คือใช้คำว่ารู้จักไหมหนิงต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราเป็นดาราอย่างเรามางานอย่างเงี้ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าใครมาขอเราถ่ายรูปแต่เราก็จะเห็นมาอยู่ในกวนเพื่อนๆคือมารู้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วมาความเป็นเราเราเห็นเป็นเพื่อนของเพื่อนเราก็ไม่ได้ถามเพื่อนว่าอะไรยังไงเขา friendly กับเราเราก็ friendly กับเขา just แค่นั้นเองคือความสัมพันธ์แต่ถามว่าเมื่อปลายปีที่แล้วก่อนหน้าเนี่ยก็มีญาติหนิงเองก็โดนไปเหมือนกันกับน้องคนนี้เหมือนกันแต่ว่าหนิงก็ได้โทรไปเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างเขาก็เคลียร์ให้เลยทันทีณปีที่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตขนาดนี้ค่ะ
หลังจากที่เราไปสน.ทองหล่อแล้วตอนนี้เรื่องมันดำเนินการไป
เรื่องดำเนินการไปถึงตอนนี้ไปบก.ปอท.ผู้เสียหายทั้งหมดเพราะว่ามันมีตั๋วของคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์อีกแล้วก็กลายเป็นว่าพอทุกคนรวมตัวกันไปแจ้งความก็กลายเป็นว่ามาเขียนแขวนโพสต์หาว่าหนิงอ่ะมา มาทำลายชื่อเสียงเขา ถ้า
ธุรกิจเขา
ทำลายธุรกิจเขาซึ่งในคำสัมภาษณ์ของหนิงวันนั้นถ้าไปย้อนดูดีๆหนิงว่าหนิงตอบสัมภาษณ์อย่าง safe ที่สุด แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่จริงสิ่งเหล่านี้ไม่จริงอ่ะเขาจะมากราบขอโทษหนิงแต่ถ้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงหนิงต้องไปกราบขอโทษพ่อเขา ก็คือเขียนไปวันหนึ่งเขียนอย่างนี้อีกวันหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งหนิงก็เลยงงๆว่ายังไงแต่ถามว่าตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดก็คือรวมอยู่ในกลุ่มไลน์เขาก็พยายามที่ จะช่วยเหลือกันหนิงทำหน้าที่ได้แค่บอกว่าหนิงไม่ได้เกี่ยวข้องและก็ เป็นกระบอกเสียงบางอย่างเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ย ต้องใช้คำว่าเดิมทีอ่ะจะไม่ยุ่งเลยก็ได้ แต่มันมีคำพูดของผู้เสียหายว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอคือมองสองมุมนะถ้าจะมองมุมบวกเราอาจจะพูดได้เลยว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราคุณไปซื้อของเอง แต่อีกมุมหนึ่งเรามองว่าเมื่อเอาชื่อเราไปแอบอ้างเราก็ต้องดีแคลร์ตัวเราให้ชัดเจนว่า เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
คุณหนิงได้คุยกับเพื่อนๆเราไหมเพราะว่าเขาก็มีรูปคู่กับดาราคนอื่น
ค่ะ คือพอมันมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยหนิงเองเป็นคนที่ พูดกับน้องเขาว่าให้ลบรูปทุกรูป
อืม
ออกซะตอนแรกก็มีความดื้อว่าไม่ลบแต่ตอนหลังเนี่ยหนิงว่าหลายๆคนก็โทรไป เขาก็ลบออกค่ะ
อืม แต่ในโปรไฟล์เขายืนยันว่าเขาฐานะดีบ้านรวยมีแบงค์ได้อะไรนู่นนี่นั่นตรงนี้เรายังไง
ในส่วนตรงนั้นหนิงขออนุญาตว่าหนิงขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นในส่วน background เขาดีกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข่าวหนิงเชื่อว่าคนอ่านข่าวทุกคนเดี๋ยวนี้คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ถูกอ่ะฉะนั้นคือบางครั้งการซื้อของหรือว่าอะไรก็อย่าคิดแค่ว่าเอาชื่อเราไปอ้างแล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะความเป็นดาราหรือนักแสดงมันจะ รับแทนทุกอย่าง มันก็ไม่ใช่หนิงทำได้ดีที่สุดแค่นี้
แล้วจริงๆรู้ไหมทำไมเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้เพราะว่ามีรูปคู่กับผู้ชายคนนั้นเขาพูดนู่นนี่นั่นถามพี่ชายไหม
ถามชายไหมหรอจริงๆก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันต่อคือมันเขาทุกคนคง feel เดียวกัน อย่างสมมุติว่าหนิงเห็นว่าเข้ามากับคนนี้คนนี้ก็เห็นว่ามากับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบทอดๆแล้วส่วนใหญ่เวลามามันจะเป็นงานแบบงาน open อย่างเงี้ยงาน open หรืองานวันเกิดที่เพื่อนเราไม่ได้มีเพื่อนกลุ่มเดียวมันเพื่อนหลายกลุ่มแล้ววันเกิดบางคนเขาจัด ทีเดียวแล้วเขาเชิญเพื่อนหลายๆกลุ่มทุกคนก็จะต่างมีความเกรงใจว่าคิดว่าเพื่อนของคนนั้นเพื่อนของคนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
ที่สุดเราอยากเอาเรื่องถึงที่สุดแค่ไหน
สำหรับตัวหนิงเองหนิงจบแล้วหนิงได้ชี้แจงส่วนหนิงจบแล้วสิ่งที่หนิงทำได้คือหนิงแค่ take care ความรู้สึกของผู้เสียหายบางคนที่เขายังรู้สึกว่าคือมีอยู่คนหนึ่งอะที่หนิงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายัง take care ความรู้สึกพวกเขาแล้วมีอะไรพอจะช่วยได้คือ มีน้องที่ อยู่เป็นแบบยังเป็นอยู่มหาลัยอ่ะแล้วเขาเสียเงินไปอ่ะแล้วเขาเครียดจนถึงขั้นเขาแบบอยากฆ่าตัวตายอ่ะคือบางทีเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่เกิดขึ้นกับใครอ่ะเราไม่รู้หรอกว่า
อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา
มันทรมานขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าการที่เขาต้องไปตามแล้วนัดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วไม่ได้เรื่องหรือบางคนบอกขอเงินคืนขอเงินคืนต้อง เซ็นเอกสาร แล้วทำไมขอเงินคืนต้องเซ็นเอกสารล่ะอะไรเงี้ยแล้วพอไม่ยอมเซ็นก็จะกลายเป็นว่าจะเอาเงินหรือจะเอาเครื่องคุณเองนั่นแหละไม่จบคือทุกคนก็จะปั่นป่วนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปเอาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาโพสต์แล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ
อาหารเสริม
ตัวอาหารเสริมใช่ไหมคะก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวหนิงเองเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งหน้าที่ของความเป็นดาราที่หนิงทำได้คือ ชี้แจงว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรและหนิงเองก็ไปแจ้งความเอาไว้ทุกอย่างแล้วเช่นเดียวกันเหมือนกันและณวันนี้เนี่ยเมื่อเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆหนิงเองหนิงมีการยกเลิกการทำงานในส่วนของหนิงเลยทันที
ชัดเจนคือปีไหน
อะไรนะคะ
ชัดเจนคือเรายกเลิกแต่ปี
ตั้งแต่ปี วันที่10 ตุลาปีที่แล้ว
เพราะว่ามันมีข่าวมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องทำไมถึงเพิ่งมาเกิดเมื่อไม่
อันนี้ตัวหนิงเองหนิงไม่ทราบเลยว่าอย่างไรว่ามาเกิดเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเลขจดแจ้งหรืออะไรใดๆก็คือคนละตัวกันอันนี้เท่าที่หนิงเข้าไปคุยกับทางบริษัทนะคะแล้วจนวันนี้สิ่งที่หนิงรับผิดชอบได้ ดีที่สุดคือหนิงก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือว่าตัวเก่า
พี่หนิงนะวันนั้นที่เรารับมาตอนนั้นคือเราเช็คหมดแล้วก็มีเอกสารอะไรให้เราดูหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ทั้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
พอเป็นเรื่องความรู้สึกแรกตอนนั้นพี่หนิงตกใจ
สิ่งที่หนิงอ่ะเสียใจมากที่สุดเพราะหนิงเองเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เราอ่ะส่งต่อให้กับคนที่เป็นผู้บริโภค ถ้าเขาเสียหายอ่ะแล้วเราคิดในทางกลับกันว่าถ้าคนในครอบครัวเราอ่ะเสียหายเหมือนกันเราจะรู้สึกยังไงอันนี้คือสิ่งที่หนิง concern มากๆแล้วถ้าคนที่รู้จักหนิงดี จะรู้เลยว่าหนิงมักจะ แคร์กับคนที่เขาดีกับหนิงอะ มากกว่า
รู้สึกไงว่าพอคนมันเข้าใจผิดว่าเป็นของเราแล้วเราเป็นคนทำเรา
ห
เราเป็นหลัก
นิงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแค่ปลอบใจตัวเองว่า อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นกับหนิงเนอะปีนี้อะไรเงี้ยเหมือนเหตุการณ์ หนึ่งจบไปเหตุการณ์ใหม่ก็เข้ามาแล้วมันเหมือนแบบ สุดท้ายมันก็ทำได้แค่ว่าสติใจเย็นแก้ปัญหาทุกปัญหาถ้าใจเย็นแก้ปัญหามันก็จะมีทางออกที่ดีของมัน
อยากจะบอกไหมที่คนเขายังเข้าใจผิดว่าเราคือแบรนด์นี้ มาตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปัจจุบัน
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแต่ว่าในส่วนของคนที่ยังไม่เข้าใจอ่ะหนิงว่าหนิงอยากให้เวลาอ่านข่าวอะค่ะคืออ่านให้ละเอียดอะนิดนึงแล้วก็ วอนทุกท่านว่าอย่าพาดหัวให้ใครเข้าใจผิดเลยอันนี้จริงๆเพราะบางครั้งอะมันเป็นแค่พาดหัวแต่ว่าในเนื้อข่าวอะมัน detail หลายๆอย่างอะหนิงเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้บางทีมันก็ต้องเรียกแบบ engage กันน่ะแต่ว่าพออ่านใน detail แล้วอะค่ะมันคนละเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้าใจแต่หนิงเชื่อว่าคนที่ไม่เข้าใจเวลาเท่านั้นเพราะหนิงเจอเรื่องราวในชีวิตเยอะมากๆหลายๆเรื่องก็คือเวลาเท่านั้นที่มันจะบอกว่าอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่
เรากลับมาที่เลียบทางด่วนต่อค่ะบ้านท้ายซอย
บ้านไทยซอยเป็นไงบ้างครับพี่
บรรยากาศเป็นไงบ้างที่วันนั้นเราไปไลฟ์มันดูอึมครึมมันดู เหมือนที่เราคุ้นเคย
<gasps> หนิงขออนุญาตว่าถ้าเรื่องบ้านท้ายซอยอ่ะรอให้บ้านท้ายซอยมาตอบได้ไหมอ่ะ
ไม่แต่เราไปร่วมไลฟ์กับเขาบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
มวลรวมมวลรวม
ถ้าสำหรับหนิงถ้าสำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกความอึมครึมเพราะหนิงอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
คุณเคยยังไง
บรรยากาศอย่างนี้อยู่แล้ว
มันเป็นปกติเหรอครับพี่หนิง
บ้านท้ายซอยเป็นไงบ้าง
คุณชิน
สำหรับหนิงหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอึมครึมหนิงรู้สึกถึงหนิงขำ ตัวหนิงเองหนิงขำแล้วหนิงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีแหละอะไรเงี้ยสำหรับหนิงนะ
อ๋อ
มันแตกต่างจากก่อนที่มัน
เป็นข่าว
แถลงการนั้นออกมาไหม
สำหรับหนิงหนิงบอกเลยว่าใครรู้สึกไงไม่รู้แต่หนิงรู้สึกว่าทุกอย่าง
เหมือนเดิม
มันเหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
ถามตรงเลยมันมาคุกไหมคะ
<laughs> พี่ตีโดยรายละเอียดพี่ตีโดยรายละเอียดอะ
บรรยากาศ
รอบ้านท้ายซอยมาคุยเองไหมอะแต่สำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกอะไรจริงๆเพราะว่าหนิงอย่างที่บอกว่าหนิงเองหนิงคุ้นชินอยู่แล้วหนิงคุ้นชินอยู่แล้วแล้วคือหนิงไปหนิงก็ไปแวบๆไลฟ์เสร็จแล้วถึงเวลาหนิงก็ไปโกยของบ้านเขาที่มีอาหารกลับมากินบ้านตัวเอง
หลาย
แค่นั้น
คนอยากรู้ว่าพี่ MAYA เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
เพราะเราในฐานะเพื่อนบ้านและเพื่อนสาวเขา
เออ
กูจินกูจิน
เพราะถ้าเขา
เออ
เขา
ก็วันนี้ก็จริงๆวันนี้ก็ดีเนาะหนิงก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง จบละเอาคำตอบอย่างนี้แล้วกันเราสวิตช์เรื่องไปเลยแล้วกันได้ป่ะคะก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง
เออ ไม่กลัวพี่เป๊กด่าเหรอ
ขนาดยังไม่มีแถลงการณ์เขายังด่าเราเลย
เออเห็นพี่ย่าบอกพอพี่ย่าบอกโสดพี่เป๊กด่ากลางไลฟ์ด้วยนะพี่หนิง
หนิงไม่เห็นกลัวเลยอะ เห็นไหมทุกคนค่ะทุกคนขอให้เข้าใจว่านี่หนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะคะ <laughs> ทุกคนค่ะขอให้เข้าใจว่าหนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะคะ
ที่เราเป็นเพื่อนบ้านกับเพื่อนสาวเราเป็นคู่จิ้นแล้วเราความรู้สึกพี่ย่าเป็นไงเราเป็นห่วงไหมเพราะว่าเหมือนพี่ย่าเขาจริงจังมากกว่าในทุกปี
เออใช่แม่มันจริงจังกว่าเดิม
สำหรับหนิงก็หนิงสำหรับหนิงอ่ะหนิงเองหนิงว่าหนิงตื่นตระหนกในการที่หนิงเป็นห่วงเขาไปเองมากกว่าที่จะพยายามถามว่าพี่วันนี้เป็นยังไงพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วหนิงรู้สึกว่าเขา ปกติมากๆไม่หนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอ่อนแอหรือไม่ได้รู้สึกถึงความแบบอะไรที่ผิดปกติหนิงเองหนิงอาจจะหนิงยังถามว่าเนี่ยหนิงถามมากเกินไปหรือเปล่า อย่างนั้นมากกว่า
แต่ด้วยเหมือนโพสต์พี่หนิงแล้ว
ดูหนักกว่าเดิม
ดูแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนิงคิดอย่างนั้นไหมครับ
สำหรับหนิงก็อย่างที่บอกอ่ะหนิงอาจจะคิดมากไปเอง สำหรับหนิงเองอ่ะหนิงบอกว่าส่วนตัวหนิงเองหนิงอาจจะคิดมากไปเองแล้วถามเยอะไปเองจนหนิงยังถามว่าหนิงอะถามจนน่ารำคาญไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะคิดว่าเขาคิดมากแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถเอาความคิดเราไปแทนเขาเพราะหนิงบอกเลยว่าหนิงก็ยังเห็นเขา ปกติอยู่ค่ะ
ห่วงใครมากกว่ากันพี่สาวหรือพี่ชายในเหตุการณ์นี้
แหม อันนี้มันเป็น อันนี้เป็นคำเดี๋ยวนะอันนี้เป็นคำถาม ที่แบบว่า
sensitive เหรอ
ไม่ใช่ดิพวกเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องยืนข้าง
เป็นหญิงพลังหญิง
ผู้หญิงใช่ป่ะเราก็ต้องยืนข้างผู้หญิงสิใช่ไหมคะ
ไม่งั้นเรา ถามแถลงการมาเราไปบ้านเขาเราเห็นยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเรารู้สึกยังไง มัน
<laughs> พี่ตี
จอยไหมหรือว่ามันยังไงบรรยากาศมันดูแบบ บรรยากาศมันดูแบบ
เชื่อแบบว่ามันคือสำหรับหนิงไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกประหลาดเนี่ยแต่สำหรับหนิงอ่ะคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้สวีทกันอยู่แล้วไงหนิงก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรถึงความแบบ
มันไม่อะไรผิดแปลก
ถึงไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกนะ
กาวใจไหมกาวใจไหม
<laughs> เดี๋ยวดิ ทุกคนช่วยหนิงด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่กาวใจหนิงก็ได้ไง
อ๋อ
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเลยป่ะ
โดนนะหัวโดนอีกนะ
ฮะ
มันหนักกว่าหลายปีก่อนไหมแม่เพราะว่าพี่ย่าก็บอกว่ารอบนี้1 ล้านไม่กลับ
อ๋อ ถ้าเป็นหนิงเหรอถ้าเป็นหนิงคือถ้าเรื่องมันผ่านไปเมื่อครั้งนู้น10นี่มันปีพศอะไรแล้วอ่ะ2025แล้วอ่ะ
มูลค่ามันต้องเพิ่มใช่ไหม
ไม่รู้
มีอะไรอยากบอกพี่ชายเราไหมคะ
อุ้ยไม่รู้ <laughs> ไม่ได้กลัวแต่ไม่รู้
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องลูกเราได้1 ล้านบาทจากพี่เมย์เป็นยังไงบ้างแบ่งให้แม่ไหมคะ
ให้
เป็นยังไงบ้างพอพี่เมย์มาให้พี่ยก
คือจริงๆหนิงต้องบอกอย่างนี้ว่า หนิงอาจจะไม่เอาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนิงรู้เลยว่าเจตนาคือเมย์มันอยากให้หนิง หนิงรู้เลยว่าเมย์อยากให้หนิงที่หนิงแบบว่า ช่วยกันทำงานกันใช่ป่ะนึกออกไหมแต่ว่าแล้วเมย์ก็เห็นความตั้งใจของนิรินทร์เมย์ก็เลยบอกว่าหนิงจำไว้นะว่าลูกอ่ะควรจะได้รับอะไรตอบแทนแบบนี้บ้างเพื่อให้เขาอ่ะได้มีกำลังใจในการที่เขาจะทำอนาคตนั่นคือสิ่งที่เมย์เขาคิดเรานิรินเองอ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาคือความภาคภูมิใจของหนิงมากๆหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างไปอ่ะน้องรู้และน้องเข้าใจว่าแม่กำลังลำบากยังไงเศรษฐกิจแบบนี้แม่ทำงานคนเดียวยังไงอะไรที่เขาช่วยได้อ่ะเขาพยายามจะช่วยทุกเรื่องจริงๆแล้วก็พยายามจะแบบเป็นเด็กดีพยายามจะตั้งใจเรียนพยายามจะแบบมีความสุขในทุกๆวันเลยอย่างเงี้ยแล้วเมย์บอกว่าเธออ่ะผิดเธอไม่เคยให้รางวัลลูกเลยงั้นฉันขอเป็นคนแบบเอารางวัลนี้ให้เขาเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมีค่าแล้วเขาจะได้ตั้งใจทำสิ่งนี้ต่อไปสุดท้ายอ่ะฉันทำอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันรักเธอเพราะถ้าลูกเธอดีอ่ะเธอก็จะมีความสุข คือเรื่องราวมันฟังแล้วมันน้ำตาแตกมากแต่มันก็จะมีอะไรดราม่าแบบตามสไตล์บางคนที่มาบอกว่าไปบริจาคหรือเปล่าดีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่หนิงก็ชี้แจงไปหมดแล้วค่ะ โอเคนะคะ
รอดแล้ว
พี่ตีใจดีจังเลย
สมการรอคอยรอดแล้วสมการรอคอย
รอดแล้ว
พี่จอยพี่จอยพี่จอย
เอาเข้ามาเข้ามา
อ่ะ